สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยวเรามาดูนักเตะกิจกรรมใหม่นะครับ ในกิจกรรม Thunderstruck นะครับ ว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกม หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับ สอง คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ กิจกรรมนี้ครับมีอยู่ที่ สามสิบ กว่าวันนะครับ ก็ตอนนี้เหลือ สามสิบสี่ วันนะครับ ตรงนี้อาจจะดูยากนิดหนึ่งว่านักเตะมันเป็นอะไรยังไงพี่ ตรงนี้ดูยากนิดนึงนะ คือ ด้วยความที่แต้มมันก็อยู่ประมาณนี้ครับแลมพาร์ดนะครับ กดรับจีนะครับ ต้องใช้แต้มอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ นะครับ ฟานเบอร์ซี่นะครับ ก็ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่า ไม่แพงนะสำหรับฟานเบอร์ซี่นะครับโรบินฟานเบอร์ซี่นะครับ แต้มพวกนี้เอามายังไงนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือ หลังจากที่เราได้อะไหล่นะครับ ที่เราไม่ใช้นะครับ ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเป็นแต้ม Thunder ตรงนี้ได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยห้า ก็ได้สอง สองร้อยแต้มครับ ถ้าเป็นตัวที่เราไม่ไม่ใช้นะครับ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ช่วงประมาณนี้ครับ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อย เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ด นะครับ ที่ที่เราจะเอา ซื้อนักเตะจากตลาดมาแลกกันนะครับ ถามว่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราดูที่แฟรงค์แลมพาร์ดก่อนแล้วกันครับ ในส่วนของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ ก็ มีความน่าสนใจตรงที่อย่างน้อยๆก็ skill move สี่ดาวนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดมาทีไรมันยังไม่ใช่ตัว meta มากสักเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันยังดูกลางๆนะครับ ยังไม่ได้มีแบบจุดเด่นอะไรมากนะ แต่ว่าถามว่าเอาไปทำอะไรได้นะครับ ก็ full team ได้นะครับ ได้ โอ วี อาร์ นักเตะ ซี เอ็ม นะครับ ในตำแหน่ง ซี เอ็ม โอ วี อาร์ สูงสุดนะครับ ตำแหน่งนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นี่ครับนะ ในเรื่องของอย่างอื่นๆก็ถือว่าได้เลยนะ ถ้าเป็น Head to Head เนี่ยโอเคเลยนะครับ ใน Manager ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าคุณสมบัติของ Manager ของแลมพาร์ดเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการยิงฟรีคิกอะไรพวกนี้ครับ ก็คงอาจจะไม่แย่หรอกครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ใช่แบบเป็นตัว meta สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในเรื่องของ stat ค่อนข้างดีเลยนะครับนะ ถ้าเอาไปเล่น Head to Head นะครับ ก็ต้องบอกว่านักเตะก็ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝีมือก็ประมาณหนึ่งครับ ดังนั้นถ้านักเตะที่เข้ามือก็อาจจะดีก็ได้นะครับ แต่ในส่วนของแลมพาร์ดคือโอเคเลยนะครับ พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า skill สี่ ดาวครับ ก็ในเรื่องของ speed ถือว่าโอเคเลยนะครับ ซี เอ็ม ที่ให้ speed มาได้ดีเลยนะ ความคล่องตัวนะครับ เก้าสิบสาม นะครับ การไปกับบอลก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ จุดเด่นของแลมพาร์ดนะครับ น่าจะเป็นในเรื่องของการจ่ายบอลแล้วก็การยิงไกลนะครับนะจ่ายบอลส่งสั้นเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครับ การยิงไกลก็ถือว่า สูงอยู่นะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ อืม อาจจะเหมาะกับ manager สายยิงไกลก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ครับ เท้า สี่ห้า ให้มาไม่น่าเกลียดครับ ความสูงดีนะครับ คุณสมบัติก็ตามที่บอกครับว่าเลยเป็นกลางๆนะครับ ก็เป็นนักเตะที่ใช้แต้มเยอะสุดนะครับ ห้าร้อยสามสิบ นะครับ อ่า ก็ มีความน่าแลกไหม ส่วนตัวมองว่าผ่านเลยนะ หมายถึงว่าแลกได้เลยครับ เอามาใช้งานได้ดีครับ จุดเด่นน่าจะเป็น head to head มากกว่า manager นะครับนะในส่วนนี้ครับ ส่วนของโรบินฟานเพอร์ซี่ร่างนี้คือ บอกเลยว่าดีมากนะครับ นะในเรื่องของ speed ครับ สุดยอดนะครับ นี่ speed หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ ให้ speed ที่ดีมากๆนะครับ พลังงานอยู่ที่ สี่ ดาว skill move สี่ ดาวเหมือนกันนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ เท้า ห้าสิบสี่ นะครับ ในส่วนของฟานเพอร์ซี่ครับ ความคมนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความคมพลังการยิงนะครับ คือสุดจัดจริงๆนะครับสำหรับโรบินฟานเพอร์ซี่ไม่แน่ใจว่ามีใครได้แล้วหรือเปล่านะครับแต่ในส่วนนี้นะครับไม่แน่ใจว่าในเรื่องของการใช้ skill เนี่ยมันจะดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตอกส้นตอกส้นเนี่ยน่าจะดี แต่สับพุ่งเนี่ยไม่แน่ใจว่า patch นี้ฟานเพอร์ซี่มันจะแบบ support อะไรประมาณไหนนะฮะในส่วนของคุณสมบัติคือจัดเต็มจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นฟรีคิกทรงพลังยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลยิงใส่ก้อยครับว่าเลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับต่ำครับ ก็ดูจาก stat แล้วดูแล้วน่าจะดีนะครับ ดูแล้วน่าจะโอเค ถามว่าเป็นไงบ้างน่าแลกไหมน่าแลกนะ สี่ร้อยห้าสิบ แต้มเองนะครับ ถูกกว่า แลมพาร์ดตั้ง ตั้งประมาณสัก แปดสิบ แต้มเลยนะเออ ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของดิมาโก้นะครับโอ้ใช้แต้มอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาดู stat กันฮะดิมาโก้ก็ เป็นตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับ สามารถเล่นตำแหน่ง แอล บี ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นจาก เอ ซี เอ่อจากเอ่อมิอินเตอร์มิลานนะครับ ในเรื่องของ stat ก็ดีอยู่แล้วนะครับดิมาโก้ครับ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ แต่ถามว่าเป็นไงบ้าง แอล เอ็ม มันตำแหน่งมัน คนเล่นไม่เยอะนะ หรือว่ายังไง หรือถ้าชอบก็จัดได้นะ แต่ว่ามัน สาม ดาวนะครับ ถ้าจะไปเล่น แอล เอ็ม ก็ skill มันน้อยไปหน่อยนะครับ ดูดูแล้ว ไม่ค่อยจะคุ้มนะ แต่ ในเรื่องของพลังแฝงก็เยอะอยู่นะครับ ส่วนตัวมองว่า แอล เอ็ม ถ้าเป็น Nedved ก็จะดีกว่าไหมเออ ประมาณนี้นะฮะ แอล เอ็ม รู้สึกว่าดิมาโคอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับผม มาดูที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ กันบ้างครับมา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ มีใครที่พอจะแลกได้บ้างนะครับ แมดิสันนะครับ เจมแมดิสัน ก็แต้มเท่าไหร่นะ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ อ่ะ ร้อยสาม สองร้อยสามสิบ ก็ไม่แพง ไม่แพงนะครับ แลกได้ ก็ในเรื่องของ stat ของเจมส์แมดิสันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ พลังงานอยู่ที่ สี่ ดาว skill move สี่ ดาวนะครับ ความคล่องตัวดีนะครับ เจมส์แมดิสัน ก็ในเรื่องของการยิงไกลพอได้นะ จ่ายบอลก็พอได้อยู่นะครับ คุณสมบัติก็มีให้เยอะแยะมากมายนะครับ ถามว่าเป็นไงบ้าง ยังไม่เคยลองใช้แมดิสันสักครั้งเลยนะครับ ก็เลยไม่กล้าฟันธงว่าดีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่ามันก็ดูแล้วก็ไม่แพงนะ แต้มก็ใช้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ นะครับ ถ้าใครที่ยังขาดขาดนะครับ แมดิสันก็ได้ แต่ว่าแฮมซิกก็ ในส่วนของกิจ Winter Wonder ก็มีตัว ซี เอ็ม ที่น่าสนใจหลายๆตัวนะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่แย่นะ พอได้อยู่นะครับ พลังแฝงเยอะดีครับ มาที่โอลิเซ่กันบ้างครับ โอลิเซ่ร่างนี้เท้า ห้าสี่ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ความสูงดีนะครับ ก็พลังงาน สี่ ดาว skill move สี่ ดาวนะครับ ในเรื่องของ speed ดีแน่นอนครับ คุณสมบัติก็มีหลายอย่างนะครับ มี playmaker ด้วยครับ ก็เลยเป็นปานกลางปานกลางครับ ส่งแต้มครับใช้อยู่ที่ สามร้อย ครับ ก็มองว่าโอลิเซ่เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะ อาจจะพลังงานน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ส่วนตัวมองว่าเฮ้ยโอเคเลย แต้ม สามร้อย ก็ไม่เยอะนะ ถ้าถ้าเทียบกันกับ Winter Wonder นะครับ ที่เป็นลาฟินยาหรือว่า อ่า อาร์ ดับเบิลยู ตัวอื่นนะครับ ก็ใช้แต้มเยอะกว่านี้นะครับ ดังนั้นโอลิเซ่ใช้แค่ สามร้อย เท่านั้นเองครับ ก็เราก็ไปเปิดในแพ็ค ในแพ็คใช้เพชร สามพัน เพชรอะในการเปิดแพ็คนะครับ ก็จะช่วยตรงนี้จะช่วย save ได้เยอะพอสมควรครับนะโอลิเซ่ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะ มาที่อินิโก้มาติเนสครับ แต้มอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ นะครับ แพงกว่านิดนึง เป็นตำแหน่ง ซี บี นะครับ ความสูงก็อาจจะไม่เยอะนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ speed ก็ไม่เยอะนะ ถ้าเทียบถ้าเทียบกับคานาวาโรอะไรไม่จริงๆ นักเตะที่เป็น ซี บี รูปร่างเล็กๆนะครับ หรือว่าไม่สูงเนี่ย ตัวนี้มันควรจะให้มาเยอะหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้ให้มาแค่นิดเดียวนะครับ ข้อดีของเขาก็คืออยู่บาร์เซโลนานั่นแหละนะครับ ตอนนี้แล้วก็ในเรื่องของเกมรับก็สูงอยู่นะครับ แต่ speed น้อยไปหน่อยนะครับ ดูแล้วความคุ้มค่าในการแลกก็ยังรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ คุณสมบัติก็มีเน้น tackle ส่งลูกไกลนะครับ work rate เป็นกลางเป็นกลางโอ้หนึ่งก็คือ stat ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสองก็คือ work rate ดูแบบ <laughs> ดูไม่ค่อยน่าสนกว่าเดิมอีกนะครับ ดังนั้นตัวนี้ขออนุญาตข้ามแล้วกันนะครับ เหมือนกับว่าก็จะมีการอัปเดตใช้แต้มสามารถอัปเดตในเรื่องของเท้านักเตะได้อะไรพวกนี้นะครับ ค่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง มาดูที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม กันบ้างครับ หนึ่งร้อยสาม ครับ มา อี โว บี นะครับ อี โว บี ร่างนี้มาที่ อาร์ เอ็ม นะครับ สามารถเล่นตำแหน่ง แอล เอ็ม ได้นะครับ ถ้าเอาไปเล่น แอล เอ็ม ก็โอเคนะครับ เพราะว่าเท้า สามสิบห้า แต่ถ้าเป็นในเรื่องของ อาร์ เอ็ม ถ้าไม่เน้นตัดเข้าไปยิงก็พอได้อยู่ แต่ถ้าจะตัดเข้าไปยิงเท้าซ้ายสามเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงนะฮะ ก็พลังงานดีนะครับ อี โอ บี พลังงาน ห้า ดาว skill move สี่ ดาวครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรครับ ค่าพลังก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสาม ครับ ความคล่องตัวสูงนะครับ จ่ายบอลดีนะครับ การทำประตูอาจจะไม่เยอะมากนะ ก็เหมาะแล้วนะครับ ที่เท้า สามสิบห้า นะครับ ไม่ไม่เน้นในเรื่องของการทำประตู เน้นในเรื่องของการจ่ายบอลถูกแล้วนะครับ จะไปเล่น ซี เอ็ม ก็ได้นะครับ ซี เอ็ม ก็ไม่แย่ เล่น แอล เอ็ม ก็ได้นะครับ คุณสมบัติก็มีพยายามเตะลูกขวางสนามก่อน อันนี้ช่วยในเรื่องของการเปิดบอลที่ดีนะครับ แล้วก็มีเหนือชั้นนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ work rate สูงๆ ถามว่าเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็ได้อยู่นะ มาที่ แฮร์รี่คีวิลนะครับ แฮร์รี่คีวิลตัวนี้ก็เอาไปทำ full ลิเวอร์พูลได้นะครับ แต้มเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้นเองนะครับ ก็ในส่วนของพลังงาน สี่ ดาวครับ skill move สี่ ดาวเช่นกันครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะแหมเอามาเล่น แอล ดับเบิลยู แต่เท้า ห้าสาม อย่างนี้ โอ้ลำบากใจเหมือนกันนะครับ โอ้ คือมันเหมือนจะดีนะครับ คือ stat ดูดีเลยนะ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ความคล่องตัวโอเคนะครับ การยิงก็พอได้อยู่นะครับ แต่พอดูเท้าแบบนี้แล้วมันตำแหน่งนี้นะครับ มันจำเป็นจะต้องจับไปเล่นทางขวาเท่านั้นถึงจะดีนะครับ ถ้ามาเล่นทางซ้าย เข้าเท้าขวาเมื่อไหร่คือ คิดยากเลยนะครับ คุณสมบัติมียิงประตูจากที่ไกลยิงไซก้อยนะครับ เหมือนจะดี จะบอกว่าถ้าเท้า ห้าสี่ ยังพอทนนะครับ แต่พอเท้า ห้าสาม นี่พอเลยนะครับ แต้มที่ใช้คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ มาที่แคมแคมไบโซนะครับ แคมไบโซนี่แต้มใช้เท่าไหร่นะ สองร้อยสามสิบ นะครับ อาร์ บี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรครับ speed ก็พอได้อยู่นะ speed พอได้ครับ พลังงาน สี่ ดาวนะครับ ก็ในเรื่องของเกมรับถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ ตัวนี้เกมรับให้มาเยอะอยู่นะ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประมาณนี้ครับผม คุณสมบัติไม่มีอะไรครับก็เลยเป็นปานกลางปานกลางครับ แต้มเยอะอยู่นะ หนึ่งร้อยสาม สองร้อยสามสิบ อืม ส่วนตัวก็มองว่าอ่าแลกมาก็ได้นะครับ แลกก็ได้ ไม่แลกก็ดีเออได้หมดนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า อาร์ บี หนึ่งร้อยสาม มันมันมีตัวอื่นๆ ที่เป็นกิจกรรม Winter Wonder ที่น่าแลกกว่านะ อย่างเช่นเอ่อปอโลหนึ่งร้อยสี่ อะไรเงี้ย ใช้แค่ สองร้อย เองนะครับ ได้ โอ วี อาร์ ที่สูงด้วย speed ดีกว่าด้วยนะครับ ในส่วนตัวก็มองว่านักเตะ Winter Wonder น่าจะดีกว่านะครับ ในส่วน หนึ่งร้อยสาม นะครับอ่ะมาดูนักเตะอื่นๆที่เพิ่มเติมกันบ้างครับ ในส่วนของเพิ่มเติมอื่นๆ ก็จะเป็น อ่ามาเชลโน อะไรพวกนี้นะครับ อืม นักเตะที่แลกมา อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะสัปดาห์แรกหรือเปล่านะ แต่ถ้าแค่ มีแค่นี้ก็รู้สึกว่า มันอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับเนาะแต่ถามว่านักเตะเป็นไงบ้าง บางตัวก็น่าแลกนะ โดยเฉพาะ พวกร้อยห้านะครับ ดีหมดเลยนะครับ ร้อยห้าหน้าแรกหมดเลย โดยเฉพาะฟาร์มาซี่เนี่ยคือโนหนึ่งในการแลกเลยนะ แต้มใช้แค่ สี่ร้อยห้าสิบ เองครับ น่าแลกมากๆเลยครับ แต่ว่ากองหน้า ช่วงนี้กองหน้าก็เยอะอยู่เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจวินเทอร์วันเดอร์นะ ตอเรสนะครับ อองรี อะไรพวกนี้ครับ ที่เป็นตัว top ๆหน่อยนะครับ ก็มีความน่าแลก ฟานเพอร์ซี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับ ในส่วนของแลมพาร์ดก็โอเคนะครับ แต่ดิมาโคนี่ส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยคุ้มในการแลกนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะในส่วนของอ่า Live Thunder Clash นะครับผม อ๋อที่จะเป็นตัวที่มีให้แลก อ่าโดยใช้แต้มนี้นะครับเนาะในส่วนตัวก็ยังไม่ได้แลกเปลี่ยนนักเตะมาเลยนะครับ แต่ถามว่ามีนักเตะยังมีมี นี่ใช้เพชรในการแลกก็ได้มาหลายตัวแล้วนะครับ ได้แค่หนึ่งร้อยเองนะครับ ยังไม่ได้มี ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้าสักตัวเลยนะครับเนาะ แต่ก็ได้มาที่สี่สิบแล้วแหละครับ ใช้เพชรในการแลกนะครับเนาะ เพชรก็จะอยู่ตรงร้านค้านี่แหละนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงตรงตรงนี้ครับแลกไปเลยนะครับถามว่านักเตะเป็นไงบ้างตัวอื่นนะครับถ้าสมมุติว่าถ้าไม่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการแลกเปลี่ยนครับหลายๆตัวเนี่ย ก็มีตัวที่ดีเหมือนกันเจซินโยนะน่าสนใจนะครับเนต้าโอเคเลยนะครับลุยคอสต้าก็โอเคนะเท้าสี่ห้าก็ไม่เป็นไรครับเอ็มบัปเป้ดีอยู่แล้วนะครับพอสโคร่างนี้ ก็ สี่ดาวอยู่แล้วพอสโคนะครับเป็นตัว สาย manager อยู่แล้วพอสโคนะครับ ตัวนี้เน้น tackle playmaker นะครับเป็นตัวดีตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพอสโคแคมเบลร่างนี้ก็อัปเดตมานะในเรื่องของ เกมรับที่ดีนะครับ work rate อาจจะดูแปลกๆนิดนึงเกมรุกต่ำเกมรับปานกลางนะครับเมนดี้ดีอยู่แล้วนะครับมามูชก็ปรับมาเดมซี่ร่างนี้มาที่ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับ ก็ได้อยู่นะครับ โดโนแวนตัวเล็กๆหน่อยนะครับ ยอเรนเต้ร่างนี้เป็น อาร์ บี นะครับ speed ดีแล้วยอเรนเต้นะครับสูง speed ดีนะครับ ตัวนี้ ก็โอเคนะยอเรนเต้ครับโดกูโดกู โอเคเท้าสามสิบห้าเหมือนเดิมนะครับรายานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรนะครับ อืมเบียสลี่อันนี้อยู่ใน part นะครับประมาณนี้แล้วกันครับนะ ในส่วนของนักเตะที่น่าสนใจก็พวกหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสี่หลายๆตัว ดูดูดีทุกตัวนะครับหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าดูดีทุกทุกตัวเลยนะครับ ใครได้หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้ามาก็ใช้ใช้ครับเนต้าก็ดีนะ speed ต้นดีนะครับ speed ปลายอาจจะ drop ๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่นะครับสวัสดีครับ